สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ย CATซิ่ง หัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้ง CATซิ่ง <laughs> อ๋อ ยังไม่คุ้นชินกับชื่อใหม่เลยนะคะทุกคนค่ะ หัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้ง CATซิ่ง อยู่กับเจ้ผึ้งนะคะ เจ้ผึ้งคนเดิม วันนี้ตอนจะ อันนี้ โอ้ 4 โมงแล้วทุกคน ป๋าเย้ยวันนี้ครองสองตำแหน่งนะ เป็นทั้งคนขับรถไถเจ้าจอห์นเดียร์ และก็ขับทั้งคุณคงโคย ทีนี้ขับคุณคงโคยติด นี่ค่ะ เอียง เอียงอยู่ข้างหนึ่ง ดูสิ ดูสินะ แล้วทีนี้ป๋าต้องมาดัน ขับรถไถดัน <laughs> หนูช่วยอะไรป๋าไม่ได้นะ ดูทำ ดูทำ หนูช่วยอะไรป๋าไม่ได้นะ โอ้ย เอ้ย นี่แหละคนเก่งของทีมงานนะคะทุกคนคะ โอ้ย ขับคนเดียวสองตำแหน่งเนาะ โอ้โห แบบนี้ต้องขอเงินเดือนสองตำแหน่งด้วยเปล่าเนาะนี่ ป๋าเย้ยต้องได้เงินเดือนสองตำแหน่งแน่นอนเลยนี่ เอ้ย เมื่อวานจะมีหลานของป๋าเย้ยเนาะ เขามาขับคุณคงโคย ส่วนวันนี้ไม่เห็นมา ป๋าเย้ยก็เกรด เกรด เกรด เก็บ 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 เก็บงานตรงนี้นะคะ พอแต่ถู ถู ถู แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บให้แต่พอได้เทได้ แล้วแกก็ขึ้นขับคุณคงโคยไปเอาดินกับหัวหน้าโจย พอกลับมา สี่ห้าหกกอง แกก็มาเกรดทีหนึ่ง เออ นี่แหละค่ะ สไตล์ของป๋าเย้ย บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ อ้าว นี่ แจ๋วอ่ะ <laughs> โอ้ย อยู่กับป๋าเย้ยนะคะ สนุกสุขสันต์จริงๆ นะ นี่ เอาไงอ่ะ เอาไง โอ้โห ดีดเองเลยจ้า ดีดเองเลย นี่ ขับรถไถไป ดีดไปพร้อม พอแล้ว พอแล้ว เฮ้ย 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 อีกนิดเดียว ป๋า อ้อ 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 โอ้โห แจ๋วอ่ะ ป๋าเย้ยเก่งอ่ะ เอ้ย สุดจัดมาก ป๋าเย้ย โอ้โห นี่ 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 แก้ไขสถานการณ์เอง โอ้ <laughs> ผู้ใดเฮ็ดอ่ะ นี่ สุดจัดจริง ป๋าเย้ยของเรานะคะ ผู้มากประสบการณ์ ผู้มากประสบการณ์ของทีมงานเรืองแสงนะคะ ป๋าเย้ยของเรา <laughs> เฮ็ดบาปงอกอย่ามาดู โอ้ย อยู่กับป๋าเย้ยมีแต่เสียงหัวเราะทุกคนเอ้ย ชีวิตเจ๊ผึ้งอะที่ไม่เครียดอะ ถ้าเกิดมาทำงานนะ ถ้ามีป๋าเย้ยอยู่ด้วย จะมีความรู้สึกว่าชิลๆ ไปเรื่อยๆ สบายๆ เพราะป๋าเป็นคนที่ไม่ชอบเครียด ป๋าจะเป็นคนที่มอบพลังบวกให้กับทุกคน เวลาใครมาน่ะ จริง ก็จะได้หัวเราะ เฮ้ย หัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนไปอีก 7 วันเด้อ FC จ๋า เนาะ รณรงค์ให้ทุกคนหัวเราะ เออ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ หัวเราะหลายเขาสิว่าเฮาบ้าเฮาป่วงละปะนานี่พี่น้องค่ะ บ้าแน่ป่วงแน่กะจักแล้วเนาะทุกคนค่ะ เฮ็ดจั่งใด ต้องหัวเซินแน่แหละ เอ้ย สนุกสุขสันต์เด้อค่ะเด้อ อันนั้น นั่น นั่น
ดีแล้ว บ่ได้หรอก ผัดเปล่าเที่ยวนึง
เอ๊ะ เอ๊ะ
แล้วบ่ได้เที่ยวนึงแท้
โอ้ เอ๊ะ โอ้ย ดูดิ นี่ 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 ป๋าเย้ยของเรานะ ขวัญอะ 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 โอ้ เก่ง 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 เก่งมากป๋าเย้ยนี่ ขวัญอะ ขวัญอะ ขวัญ วันนี้ก็ปลอดภัยจากผู้รับเหมารายใหญ่อีกหนึ่งวันนะคะทุกคนคะ ฝนไม่ตก โอ้ ถือว่าโชคดีไปอีกหนึ่งวันแล้วกัน เราก็ได้ทำงานอย่างสบายใจ เมื่อวานยังมีโปรยปรายมานะจ๊ะ ช่วงประมาณสักบ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 3 มีโปรยปรายมา แต่วันนี้ปลอดโปร่งโล่งสบาย โอเคอยู่ค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ ได้ยินเสียงแวบๆ มาอีกแล้ว เสียงคันไหนมาเนาะ เสียงคันไหนมาเนาะ เนาะ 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 เดี๋ยวคอยดูก่อนนะคะว่าคันไหนจะเข้ามา ช่วงนี้เราก็ชมการขับรถของป๋าเย้ยไปก่อน โอ้ นู่น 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 ไปนู่น โอ้ อ้าว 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 โอ้ย <laughs> เอาอีกแล้วใบเตย โอ้ พ่อเป็นคนดัน ลูกเป็นคนขับจม ว้าย แวบแวบ จิรายุ เอ้ย เอายกก่อน ยกก่อน นี่ยังไง โอ้ย มา ป๋าเย้ยส่งสัญญาณมายกเลย นี่ เอาไงต่อป๋า เอาไงต่อ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น มันยังไงป๋า เอ้ย เอ้ย ไป ไป เอ้า เอ้า เฮ้ <laughs> เอ้า ไฟเลี้ยว โอ้ย ไฟไอ้เบรกติดข้างเดียวได้นี่
โอ้ย ยังบ่ได้ดันเลย
โอ้ย ยังบ่ได้ดันเลย ป๋าเย้ยว่าบ่ทันดันเลย ใบตองนี่แรงดีอีหลีเด้อ ใบตอง ไป เร็ว โอ้โหย เอ้า ต่ำ โอ้โห เฮ้ย โอ้ เสียงนี่สุดจัดเลยพี่น้องเอ้ย มากมากเด้อ อันเสียงอันตีฝาท้ายดังต่ำต่ำนี่มากคักนะ เจ๊ผึ้งเด้อ นี่ล่ะ เอามา เอาก็มาเบิ่งการทำงานของป๋าเย้ยต่อไปค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็อยู่เบิดมื้อก็ได้หัวไปกับป๋าเย้ย ไปกับทีมงานจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ เออ นิดๆหน่อยๆ เออ เก็บแต้มพลังงานบวกไว้เยอะๆค่ะทุกคนค่ะ จะได้ไม่เครียดเนาะ เครียดบ้างมันก็จะได้คิดถึงในช่วงวันที่เรารู้สึกแย่ เออ เจ๊ผึ้งก็ขอเป็นกำลังใจไปส่งฮอดสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ การใช้ชีวิตก็ย่ำแย่ แต่สิ่งที่มอบให้ได้ก็คือกำลังใจนะคะทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจไปฮอดสู่คู่สู่คนเลย ทุกคนที่ว่ากำลังสู้ กำลังอาจสิท้อแท้เนาะ พลังงานในโตอาจสิบ่มี ได้ฟังคลิปของเจ๊ผึ้งแล้ว ได้เบิ่งแล้ว ได้หัวเราะไปนำ ก็ถือว่าได้พลังงานบวกไปแน่นะคะเนาะ บ่มากก็ถือว่าบ่มากบ่น้อยไป อ่ะ โอเคเนาะ ให้สู่คู่สู่คนอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเด้อ อย่าทุกข์อย่ายาก อย่าเจ็บอย่าปวด อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อทุกคนค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยสู่คู่สู่คน โชคดี มื้ออื่นหวยออกเด้อพี่น้องค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ คืนนี้ฝันดีให้ได้ถูกหวยสามตัว เออ สองตัว เออ นั่นน่ะ ลอตเตอรี่ เออ โอเค อ่ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เพื่อนนะ ทะเลสาบก็มาแล้ว อย่าจมคือเขาเด้อ ทะเลสาบเด้อ อย่าจมนะ เออ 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 อีกแล้วป๋า <laughs> เจ๊ผึ้งบ่ทันได้ดับคลิปจักเทื่อดอก บัดห่าเดี๋ยวพี่น้อง ว่าน่ะ เอียงแท้แล้วพุ่นน่ะ ไป มันน่วมเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ระวัง ระวัง ระวังนะคะ เอียงแรงไปนะคะ ได้ยินเสียงแงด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 นะคะ เอาไปเยอะ รีบด่วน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 เลย ด่วนเลย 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 โอ้โห ใจเย็นๆ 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 เดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้โหย ป๋าเย้ยของข้าพเจ้า ใครมาตอนไหนก็ติด ไม่ใช่จะอยากเลิกงานแล้วบ่ เห็นว่าได้ยินว่า 4 โมงนี่พี่น้องคะ โอ้ย ว่าไปเนาะ เอ้ย เจ๊ผึ้งนี่ว่าไป บ่แม่นว่าอยากเลิกงานดอกพี่น้องเอ้ย ด้วยพื้นที่ดินนี่นะ มันเป็นตาเหตุให้เฮาตาอันสิมาจมนั่นน่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเทไว้ ลางเทื่อฝนก็หยุด เออ ก็หยุดแน่ อีหยังแน่ อ้าว ไป ไป เออ พวน ไปได้แล้วเรียบร้อย โอ้ย โอ้ย ไปใหญ่ไว้ยังบ่ทันได้ดันเลย อัน ลางเทื่อเทไว้ได้สองสามมื้อฝนตกจังซี่น่ะพี่น้องค่ะ มันก็เป็นฮอยซื่อฝนเนาะ มันบ่ทันแห้งดีใต้ล่างน่ะ แม่น นี่ล่ะ ป๋าเย้ยก็ดันไป เออ เก็บกวาดดินไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ สไตล์ของป๋าเย้ย อี ป๋าเย้ย มานี่ รถทีมงานก็มา เอาไอ้ของไอ้ทีมอันนี้ทีมก่อสร้างนะคะ ทีมก่อสร้าง เออ ส่งพัสดุก่อสร้าง เออ ว่านะ ฝาท้ายก็ตีเป็นพ่อนะ แจ๋ว แจม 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 โอเคค่ะ อ่ะ ม่วนม่วนซื่นกันไปเนาะพี่น้องค่ะ บ่เครียด บ่เหงา บ่หยังดอก เอา ม่วนม่วนกันไป นี่ล่ะสไตล์เจ๊ผึ้งเด้อค่ะ มาคักโสเหลเว้าไปละว่าเนาะ เอา จังพ้อๆ กันใหม่ในคลิปหน้า ก็ฮักและคิดฮอดเอฟซีสู่คู่สู่คนละเด้อ ทั่วทิศทั่วไทยค่ะ อันได้ยินเสียงเจ๊ผึ้งนี่บ่ต้องคิดหยังเลยค่ะ มีแต่ความหวังดีและความจริงใจให้ 100% อันนี้การันตีจากใจของเจ๊ผึ้งเลยนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ โชคดี ถืกหวยรวยเบอร์สู่คู่สู่คนเด้อ กิ้วกิ้ว